สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง GOTUCK Story วันนี้ผมนายตักกี้ครับวันนี้ผมมีประเด็นที่อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแนวผู้กล้านะครับคือต้องบอกก่อนครับว่าแนวผู้กล้าที่ผมดูแล้วผมติดตามเนี่ยมันก็มีอยู่หลายเรื่องเหมือนกันครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันเป็นกระแสแนวผู้กล้าหรือเราเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า isekai ครับ isekai มันก็จะเป็นแบบแนวชัดเจนว่าจะเป็นแนวผู้กล้าต่างโลกหรือเป็นผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันซึ่งเป็นเรื่องที่ฮิตถล่มทลายในประเทศญี่ปุ่นมากๆครับแต่ว่าบางทีเนี่ยบางกระแสในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับว่า แนวผู้กล้าต่างโลกเนี่ยบางทีมันก็เกลอและเกลื่อนจนเกินไปครับจนทำให้แบบบางสำนักพิมพ์ที่ทำการ ประกวดนวนิยายหรือนิยายต่างๆครับต้องมีการบอกเลยนะครับว่าไม่ควรที่จะเขียนแนว isekai นะครับในการแข่งขันการประกวดนิยายอะไรแบบนี้ครับเพื่อว่าจะได้หาแนวนิยายแนวใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นความรักการต่อสู้การผจญภัยครับเพราะว่าอย่างบางทีแนว isekai เนี่ยแนวผู้กล้าต่างโลกเนี่ยมันเป็นสูตรสำเร็จตายตัวที่ว่าใครต่อใครมันก็อ่านแล้วมันก็เพลินแล้วมันก็ฮิตไปตลอดนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเราบ้านเราก็ถือว่ามีเรื่องที่ฮิตมากๆไม่ต่างกันเลยนะครับคืออย่างผมเนี่ยวัฒนธรรมการดูการ์ตูนแนวผู้กล้าต่างโลกหรืออะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็มีมาอย่างนานนะครับถ้าเป็นแนวทางประเทศยุโรปเนี่ยก็เราก็จะฮิตๆเลยก็อย่าง Alice in Wonderland นะครับที่แบบว่าสาวน้อยเข้าไป อยู่ในเข้าไปในโพรงกระต่ายแล้วก็ไปอยู่ในโลกแห่งโลกนึงอะไรประมาณเนี้ย ทางญี่ปุ่นมันก็มีเหมือนกันนะมีวัฒนธรรมอะไรพวกนี้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนนิทานอย่างอุราชิมะทาโร่นะครับที่แบบว่าหนุ่มน้อยจิตใจดีไปช่วยเต่านะไปช่วยเต่าแล้วปรากฏว่าเต่าเนี่ยก็ได้จะอัญเชิญให้อุราชิมะทาโร่เนี่ยไปในวังมังกรครับจนได้พบกับเจ้าหญิงแต่และจากนั้นนะครับการผจญภัยในโลกใต้บาดาลเนี่ยในวังมังกรเนี่ยก็ผ่านเลยไปจนช่วงส่งท้ายเนี่ยทางเจ้าหญิงก็ได้ให้ของขวัญชิ้นหนึ่งมาครับนั่นก็คือกล่องอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วทางเจ้าหญิงก็ได้บอกว่าอย่าเปิดกล่องอันนี้โดยขึ้นมาเด็ดขาดนะครับจนผ่านไปเนี่ยอุราชิมะทาโร่ก็ขึ้นมาที่โลกปัจจุบันครับด้วยความที่อุราชิมะทาโร่เนี่ยก็เลยสงสัยว่ากล่องอันนี้มันคืออะไรก็ได้เปิดขึ้นมาก็ปรากฏว่าตัวเองก็ได้เป็นชายที่แก่ชราอายุ ร้อยกว่าปีนะเพราะว่าเหมือนประมาณว่าไทม์ไลน์ในต่างโลกของวังมังกรในเมืองบาดาลเนี่ยกับโลกมนุษย์นี่คือจะเป็นเวลาไม่เหมือนกันนะครับคือก็ต้องบอกว่ามันมันเป็นพล็อตเรื่องที่เราอ่านกี่ทีมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามา ดูเลยดีกว่าว่าการ์ตูนแนวต่างโลกที่ผมอยากจะแนะนำเป็นหมวดหมู่มันมีอะไรบ้างผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็ต้องชื่นชอบแนวต่างโลกกันไม่มากก็น้อยครับยังไงก่อนอื่นเลยครับยังไงก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยนะครับนั่นก็คือหนูหน่อย ดอท คอม หนูหน่อย ดอท คอม เป็นตลาดเช่าหนังสือทางออนไลน์ที่ถือว่ามีการ์ตูนที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ศึกมหาคนชนเทพและ Court of Ragnarok มหาเวทผนึกมาร พันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ ดาบพิฆาตอสูร Your Name Attack on Titan และก็ยังมีการ์ตูนอีกหลายเรื่องอย่างมากครับสำหรับการให้บริการของหนูหน่อย .com ส่วนพื้นที่การให้บริการของหนูหน่อย .com นั้น เราสามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ของหนูหน่อย .com ได้เลยนะครับส่วนค่าบริการของหนูหน่อย .com นั้นก็อยู่ที่เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทต่อเรื่องต่อวันเท่านั้นนะครับเราสามารถสมัครตลาดการเช่าหนังสือการ์ตูนทางออนไลน์ของหนูน้อย .com ได้ที่รายละเอียดที่ผมแนบไว้ทางด้านล่าง หรือไม่ก็รายละเอียดที่ผมเขียนไว้ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับเราสามารถสมัครเลือกแผนได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับว่าเราชอบหรือเราสะดวกอยู่กับแผนไหนไม่ว่าจะเป็นแผน A แผน E แผน F แผน S เฉพาะนักเรียนนักศึกษานะครับ มาสมัครกันเยอะๆนะครับกับหนูหน่อย .com อ่านมากจ่ายน้อยส่งหนังสือถึงที่ คืออย่างหมวดหมู่แรกเลยนะครับที่เรียกว่าแนวผู้กล้าที่ว่าใครหลายคนก็อาจจะชื่นชอบนะครับคือมันหลักๆเนี่ยจะเป็นแบบแนวที่เรียกว่ามีความทรงจำในชาติที่แล้วนะครับแล้วก็ได้เกิดใหม่ในต่างโลกและอีกอย่างนึงเลยนะครับก็เรียกว่าเก่งแบบเทพทรูมากๆที่สำคัญนะก็จะมีพ่วงท้ายแจกแถมนั่นก็คือเป็นแนวกึ่งๆฮาเลมบ่อยๆครับแนวผู้กล้าอย่างนี้มันจะมีหลายเรื่องมากๆนะถ้าที่ผมเคยดูแล้วก็ที่เพื่อนๆน้องๆทุกคนเคยดูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวหลานจอมปราดเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ สุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลก แมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะ รีมอนเตอร์ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามซะแล้ว คุณโนซึบะขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี คือแนวพล็อตเรื่องแนวผู้กล้าแบบเทพทูเนี่ยมันบางทีมันก็ดูสนุกดูเพลินๆครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสูตรสำเร็จเกินไปที่แบบว่า คือเหมือนเก่งมาตั้งแต่เกิดอะแล้วยิ่งแบบมีประเภทแบบเป็นความทรงจำในชาติที่แล้วเนี่ย มันทำให้ผมดูแล้วมันรู้สึกว่าแบบถ้าพูดถึงตามหลักแล้วเนี่ยเหมือนคุณเล่นเกม อาร์ พี จี แล้วแบบ คุณเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วคุณไปตีบอสเลยก็ยังได้นะแต่ผมดูแล้วผมว่าเออมันก็อาจจะมีใครหลายคนที่ชื่นชอบการ์ตูนแนวพวกนี้ครับแนวผู้กล้าที่แบบว่า เก่งมาแต่เกิดตายแล้วเกิดใหม่อ่ะบางทีแบบคิดในใจว่ามันมันมีเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ แนวผู้กล้าแนวนี้เนี่ยแต่ก็ต้องอยู่ที่เรานะว่าเราชอบแนวผู้กล้าเรื่องแนวแบบนี้มากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยผมจะดูไม่กี่เรื่องนะแต่บางทีเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่า บทสรุปหรือจบซีซั่นเนี่ยแต่ละตอนแต่ละตอนนี่คือจะเป็นยังไงอะถ้าเป็นแนวการ์ตูนพวกนี้ผม ผมกล้าพูดได้เต็มปากผมไม่ได้สะสมการ์ตูนแนวผู้กล้าอะไรอย่างนี้เลยนะผู้กล้าที่แบบว่ากลับชาติมาเกิดอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็ อาจจะชอบแนวผู้กล้าเกิดใหม่แล้วแบบมี skill ติดตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมีความเก่งตั้งแต่เกิดอ่ะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆน้องๆกันว่าชอบแนวผู้กล้าที่แบบมีความทรงจำเมื่อชาติที่แล้วหรือเปล่าครับลองดูแล้วกัน ส่วนหมวดที่สองที่ผมอยากจะแนะนำครับก็จะเป็นแนวแบบผู้กล้าต่างโลกแบบผู้กล้าต่างโลกของแท้ครับที่แบบว่าอัญเชิญมาต่างโลกเนี่ยถ้าพูดแบบแนวแบบแนวแบบฮอลลีวูดเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องเหมือนกันนะถ้าอย่าง อย่างตรงๆเลยก็ถือว่าอย่างซูเปอร์แมนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้กล้าต่างโลกครับมันเหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวอะ อยู่ในดาวคริสตัลแล้วก็มีพลังจากดาวคริสตัลแล้วก็มาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ที่มีระบบสุริยะที่ต่างกันทำให้ร่างกงร่างกายต่างกันนะคืออะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบแนวผู้กล้าต่างโลกของแท้ครับคือถ้าเป็นเป็นแนว anime หรือ manga เนี่ย มันก็มีอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบพวกการ์ตูนเรื่อง rezero ผู้กล้าสุดแกร่งขี้ระแวงขั้นวิกฤตไอ้นี่เองก็ถือว่ามัน ผมดูแล้วแบบมึงมึงเก่งเกินไปแล้วแบบแล้วแบบทำตัวแบบทำตัวแบบขี้ระแวงแบบผมดูแล้วผมดูรำคาญอ่ะผมดูได้สามตอนผมเลิกดูเลยแบบ คือมันเก่งตั้งแต่เกิดครับแล้วก็ทำตัวแบบเหมือนแบบคนวิตกจริตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผมก็พูดยากนะบางคนก็อาจจะชอบเรื่องนี้ก็ได้ครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือผู้กล้าโล่ผงาดเรื่องนี้ก็ถือว่าสนุกครับอัญเชิญผู้กล้าทั้งสี่คนและได้อาวุธแต่ละอย่างเนี่ยแต่ปรากฏว่ามีเพศของเราเนี่ย ได้อาวุธที่เรียกว่าห่วยแตกที่สุดในบรรดาผู้กล้าครับนั่นคือโล่แต่หารู้ไหมครับว่าโล่เนี่ยมันความสามารถแต่ละอย่างที่ยิ่งเราดูใน anime เราอ่านนิยายเนี่ยมันไปไกลมากๆว่าความสามารถมันเรียกว่าโคตรโกงเลยก็ว่าได้ครับ เรื่องต่อมาที่อยากจะแนะนำนั่นคือเรื่องเถ้าถ่านจากกิมกาครับไอ้นี่ก็จะเป็นแนวผู้กลุ่มคนที่ได้ถูกอัญเชิญมานะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดู animation เนี่ย anime เรื่องนี้มันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ real real มากๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวผู้กล้าแบบ real ๆอัญเชิญมาต่างโลกต้องไต่เต้า จากศูนย์ไปหนึ่งไปสองไปสามไปสี่เนี่ยเรื่องกิมกานี่ถือว่าตอบโจทย์ชัดเจนเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่องเกตนะครับ กองกำลังป้องกันตัวเองของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปในโลกของแฟนตาซีที่เป็นโลกนิยายเวทมนต์ มังกรมังกรอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ดูแล้วแบบเออเราจะรู้ความลับนะครับว่าเพศของเราเนี่ยมันมีความสามารถอะไรอ่ะได้เป็นใครกันแน่ในตัวตนแบบทำตัวเป็นโอตาคุนะฮะแต่หารู้ไหมเพศมันก็มีความลับบางอย่างในการเป็น ทหารใน องค์กรกองกำลังรักษาตัวเองนะถ้าอยากจะรู้ไงผมแนะนำให้ดู anime เรื่องนี้ครับสนุกมากครับมีสองซีซั่นด้วย ต่อมาก็จะเป็นแนวเรื่อง Outbreak Company ครับก็จะเป็นแนวแบบหนุ่ม NEET ที่แบบว่าได้หางานทำแล้วก็ปรากฏว่าไปเจองานที่เกี่ยวกับแนวเผยแพร่วัฒนธรรมโอตาคุในโลกแฟนตาซีครับกึ่งๆอารมณ์แนวเกรดนะถ้าเกิดว่าใครได้ดู Outbreak Company เนี่ยก็ใครที่ชื่นชอบแนว เจ้าหญิงแนว maid สง maid สาวอย่างเงี้ยแต่มันจะไม่ได้แนวเป็นการต่อสู้เสมอไปแล้วมันจะเป็นแนวเผยแพร่ทางวัฒนธรรมมากกว่าใครที่ชอบแนวเผยแพร่ทางวัฒนธรรมเนี่ยก็อาจจะชื่นชอบแนวการ์ตูนอย่าง Outbreak Company ก็ได้ครับผมไม่แน่ใจนะว่ายังสามารถหาดูกันได้หรือเปล่านะสำหรับการ์ตูนเรื่อง Outbreak Company เนี่ย เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือ No Game No Life No Game No Life ที่แบบประมาณว่าอย่างการเล่นเกมเป็นแบบว่าเป็นการเดิมพันชีวิตในเล่นเกมอ่ะเรื่องนี้ดังจาก light novel มากๆครับแล้วก็มาบูมจริงในช่วงที่มี anime แล้วก็จะมีเวอร์ชัน movie เกิดว่าใครที่ชื่นชอบแนวการ์ตูนแบบ เดิมพันหักเหลี่ยมเฉือนคมบวกอารมณ์เกาๆหน่อยอย่างเงี้ย No Game No Life ที่ถือว่าตอบโจทย์ชัดเจนได้อย่างทีเดียวครับ เรื่องต่อมานี่เอาจะเป็นแนวดักแก่ซะหน่อยครับนั่นก็คือแนวผู้กล้ารามูเนสเนี่ย ใครที่เป็นแนวชื่นชอบแนวผู้กล้ารามูเนสก็ต้องยอมรับเลยครับว่าคุณคนนั้นนะอายุประมาณสามสิบ up แล้วนะครับการ์ตูนแนวผู้กล้ารามูเนสเนี่ยเป็นการ์ตูนตำนานที่ผมว่า เด็กหนวดไทยหลายๆคนเนี่ยก็ต้องอยากได้ของเล่นอย่าง King Catcher หรือไม่ก็ ไอตัว หุ่นยนต์ตัวร่างดำของคู่แข่งพระเอกกันอย่างแน่นอนครับอันนี้ถือว่าเป็นตำนานมากๆแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่แนะนำไม่ได้ครับนั่นก็คือเรื่อง Digimon Adventure ไอ้นี่เรียกว่าโคตรผู้กล้าในตำนานเด็กหนวดอายุแบบโอ้โห ยี่สิบกว่าปีขึ้นไปได้ครับไอ้นี่ต้องยอมรับว่า Digimon Adventure เนี่ยเป็นการ์ตูนแบบ ผู้กล้าต่างโลกของแท้ที่แบบว่าเป็นเด็กทั้งแปดคนน่ะเด็กทั้งแปดคนที่แบบว่า ถูกจับพลัดจับผลูให้เข้ามาสู่ในโลกดิจิตอลนะฮะถ้าเกิดว่าใครได้ดูในเวอร์ชันแรกๆแล้วก็ เวอร์ชันสองพันยี่สิบอะผมว่า อาจจะโดนตกกับของเล่นหลอกเด็กอย่างดิจิไวกันอย่างทีเดียวครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเออมันเป็นของเล่นหลอกเด็กที่แบบว่าทำให้ใครต่อใครหลายๆคนครับเสียทรัพย์กับของเล่นของสะสมอย่างอากุมอน การูรูมอนอะไรพวกนี้กันอย่างแน่นอนครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายและนี่ก็ดักแก่เหมือนกันนั่นก็คือเรื่อง Monster Farm ครับเกงกีที่แบบว่าเด็กน้อยคนหนึ่งที่หลุดเข้าไปในโลกแห่งวิดีโอเกมในการแข่งขันเกม Monster Farm ครับแล้วก็เข้าไปสู่ในโลก monster ต่างๆครับเจอตัวละครเยอะมากๆครับแต่เสียดายครับมันไม่ทำรีเมคการ์ตูน anime เรื่องนี้ผมมาโคตรอยากดูเลยนะอย่างการ์ตูนอย่าง Monster Farm เนี่ยก็ยังคิดในใจว่าทางสตูดิโอของทางญี่ปุ่นเนี่ยจะทำการรีเมคเหมือนการ์ตูนในยุคปัจจุบันที่ทำการรีเมคไม่ว่าจะเป็นดิจิมอนชาแมนคิง อะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับแต่ว่า Monster Farm เนี่ยผมโคตรอยากดูอีกรอบเลยนะตอนนี้ผมหาดูไม่ได้แล้วจริงๆนะฮะที่สำคัญนั้นเกมของเวอร์ชั่นของ Tecmo Koei เนี่ยก็ทำการ remaster ให้กลับมาเล่นอีกรอบครับก็คิดในใจว่าจะคิดอยู่เหมือนกันครับว่าจะซื้อมาเล่นเกมนี้กันดีหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับเป็นแนวต่างโลกที่มาจากเกมออนไลน์ผมว่าใครหลายคนก็ต้องคุ้นชื่อคุ้นตากันอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องอย่าง sao อย่างเงี้ย Overlord น้องโลสายแท้ง Accel World Log Horizon นะครับก็ต้องยอมรับว่าแนวผู้กล้าต่างโลกที่มาจากเกมออนไลน์เนี่ยผมว่า คงไม่มีใครสู้เรื่องไหนได้อย่าง Sword Art Online อย่างทีเดียวครับที่แบบประมาณว่าออกจากเกมไม่ได้แต่ว่าภาคต่อมาของ Sword Art Online ก็มีการขยายเนื้อเรื่องในการเข้าสู่เกมออนไลน์จริงๆครับถ้าไม่ดังจริงคงไม่มาไกลถึงหลายๆภาคกันอย่างทีเดียวครับสำหรับ Sword Art Online เนี่ยแนวผู้กล้าต่างโลกจากเกมออนไลน์ผมดูผมชอบนะผมดูแล้วผมว่าผมเพลินนะกับแนวผู้กล้าต่างโลกจากเกมออนไลน์เนี่ยผมไม่ค่อยชอบดูแนวผู้กล้าเทพทรูนะมันก็แล้วแต่คนนะครับบางคนอาจจะดูแนวผู้กล้าเทพทรูแล้วชอบเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าผมชอบดูแบบแนวผู้กล้าอัญเชิญ กับผู้กล้าต่างโลกจากเกมออนไลน์พวกนี้ผมจะเป็นแนวที่ผมว่าเฮ้ยดูแล้วมันสนุกดีนะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็ลองไปหาชมไอ้เรื่องที่ผมแนะนำพวกนี้กันด้วยเลยนะครับแล้วก็เป็นหมวดสุดท้ายเลยที่เราจะไม่พูดมันไม่ได้จริงๆครับนั่นก็เป็นแนว โลกของผู้กล้าจริงๆครับโลกของผู้กล้าจริงคือมันจะเป็นโลกที่แบบว่าไม่มีการอัญเชิญผู้กล้าผู้กล้าอัญเชิญในที่นี้ที่ว่านี้คือจะเป็นผู้กล้าที่แบบมาจากเผ่าพันธุ์พิเศษเผ่าพันธุ์ประหลาดคนที่เกิดมาในรอบหลายร้อยปีครับไม่ว่าจะเป็นอย่างอย่างบางอย่างครับอย่างอย่าง Dragon Quest อย่างเงี้ยอย่างไดตะลุยแดนเวทมนต์หรือ Adventure of Dai การผจญภัยที่อย่างใดไอ้นี่ก็จะเป็นแบบแนวผู้กล้าที่แบบว่าอัศวินมังกรอ่ะเราก็รู้ๆนะครับเพราะว่าเราถ้าอยากรู้ก็ลองไปหาดูได้ในทาง เอ เอส Play ครับเกี่ยวกับ Dragon Quest ที่ทำการรี รีเมคเวอร์ชันนี้นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาก็จะเป็น Goblin Slayer อันนี้ก็จะเป็นแนวผู้กล้าจริงๆที่แบบว่ามีความหลังกับแนว Goblin ครับคือทำลายแต่แนว Goblin อย่างเดียวครับแล้วก็จอมมารเศรษฐศาสตร์กับผู้กล้าบ้าพลังคือจะเป็นแนวผู้กล้าที่แบบว่าไม่ได้ทำการทำสงครามการต่อสู้อย่างชัดเจนทีเดียวจะเป็นแนวการวางแผนการเมืองการปกครองเอาเรื่องวัฒนธรรมเรื่องศาสนาบางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องไอ้นี่ดูไปดูมาสนุกครับตอนแรกผมก็คิดในใจว่าเออมันดูยากเกินไปหรือเปล่านะดูไปดูมาติดครับสนุกมากๆเรื่องต่อมาก็จะเป็น Berserk Berserk นี่ผมก็คงจะไม่พูดซ้ำครับไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นตำนานที่แนวผู้กล้าที่แบบว่าต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างกว่าจะเป็นผู้กล้าที่แท้จริงได้สนุกครับแต่เสียอย่างหนึ่งคืออาจารย์ผู้แต่งแกก็อาจารย์มิอุระเนี่ยแกก็เสียชีวิตไปแล้วก็ต้องมารอดูต่อไปครับว่าการ์ตูนเรื่อง Berserk เนี่ยจะได้ไปต่อไปในทิศทางไหนนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการ์ตูนของโลกไปแล้วอะตอนนี้เสียดายครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะก็คือแนวผู้กล้าจากโลกจริงก็คือ Monster Hunter ครับ Monster Hunter เนี่ยถ้าให้พูดถึงว่าเราอยากจะดู Monster Hunter อะไรยังไงผมแนะนำให้ไปดู Monster Hunter ใน Netflix นะครับที่ จะเล่าถึงการเดินทางของไอเดนครับไอเด็กหัวส้มเนี่ยแหละก่อนที่จะมาเป็นตัวละครหลักใน Monster Hunter สี่ Monster Hunter World ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบแนวมังกรแนว การต่อสู้การล่าการวางแผนเนี่ย Monster Hunter นี่ถือว่าเป็นการ์ตูนที่ดีแล้วหาดูได้แบบไม่เบื่อจริงๆครับผมแนะนำว่าดูเสร็จเนี่ยอาจจะเล่นเกมต่อเลยก็ว่าได้นะครับนี่ก็จะเป็นแนวผู้กล้าที่ผมแบบบอกตามตรงว่าผมแนะนำว่าใครอาจจะชอบทั้งสี่แนวนี้ก็ได้ครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบแนวแบบไหนไม่ว่าจะเป็น ผู้กล้าต่างโลกแบบตายแล้วเกิดใหม่มีความทรงจำหรือไม่ผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมาจริงๆที่แบบว่าไม่ตายนะครับผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมาจริงๆมาจากต่างโลก แล้วก็ผู้กล้าที่มาจาก เข้าไปในเกมออนไลน์แล้วก็แนวผู้กล้าจริงๆก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราชอบแนวผู้กล้าแนวไหน เพราะว่าตอนนี้เราก็สามารถเลือกดูสตรีมมิ่งกันได้อย่างง่ายนะครับก็อยู่ที่เราเลยว่า แนวไหนแนวไหนเหมาะกับตัวเรามากที่สุด ดังนั้นนะครับเราก็เป็นผู้บริโภค ตัดสินใจกันได้เลยว่า เราจะดูผู้กล้าแนวนี้ดีไหมหรือว่าไม่อยากดูผู้กล้าก็จะไปดูแนวรัก นี่ก็จะเป็นทั้งหมดแนวผู้กล้าที่ผมอยากจะแนะนำว่าทำไมการ์ตูนแนวผู้กล้าในตอนนี้ถึงว่าใครหลายๆคนถึงได้ชอบนักกันชอบกันหนาจริงๆ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยผมขอชอบเป็นแค่บางเรื่องดีกว่านะครับ ก็ยังไงใครที่เข้ามาใหม่ครับไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง GOTUCK Story กันด้วย ส่วนคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรต่อไปงั้นเองก็ฝากให้เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับรอติดตามกันได้เลยไงก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อน ขอให้สนุกกับแนวผู้กล้าที่เพื่อนๆน้องทุกคนชอบดูและติดตามกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะลองดูแนวผู้กล้าอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำในคราวหน้ากันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวคลิปนี้ผมขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ